Okay, are you ready? Put let me tell you what to do. Let's go. Look at it, get it just like that. Walk it, it, walk it, it, walk it.
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาพบกับตลาดนัดนักเรียนนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่า นักเรียนขายอะไรกันบ้างนะคะ ไปดูกันเลย มาดูนะวันนี้ ร้านนี้ขายอะไรบ้าง
Look at it, it, it just like that. Yeah.
ขายลูกชิ้นค่ะ ขายดีไหมคะ ขายดี ลูกค้าเต็มเลย เดี๋ยวเรามาดูร้านส้มตำนะคะ ดูร้าน อันนี้ขายอะไรคะ อันนี้ขายอะไร ขายอะไรคะ ขายส้มตำกับผัดไทย โอ้โห ตอบเสียงดังชัดเจน ไหนลองดูสิ
Just like that.
กำลังตำ ตอนนี้คุณครูปลาอยากกินส้มตำแล้วนะคะ
อร่อยไหมพี่
ผัดหมี่ก็มี อร่อยไหมหญิงพิมพ์ <laughs> อร่อย ร้านขนมปังนะคะ ร้านขายขนมปัง อันนี้ขายขนมปัง ใส่อะไรลูก อันนี้มีขนมปังไส้อะไรบ้าง
มี
ไส้อะไรบ้างครับ
ครีมแดงครับ มีอันครีมสีแดงๆ แล้วก็
แยมแล้วก็นม
หวานครับ
อันนี้หน้าตาพ่อค้านะคะ หน้าตาพ่อค้า
รอครับ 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 รอครับ
นี่น้ำ อันนี้ร้านอะไรคะ ร้านน้ำหวาน มีน้ำอะไรบ้าง
มีน้ำนมเย็นแล้วก็โอวัลติน
แล้วก็โอวัลติน โอ้ ขายดีมากนะคะ โอวัลตินหมดแล้ว